สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็เรามีในส่วนของผู้นำนะครับ สาวเก่งอีกหนึ่งท่านที่วันนี้เดินทางมาร่วมทำงาน แล้วก็ลุยไปกับเราครับ ไม่น่าเชื่อวันนี้อยู่กับเราด้วยครับนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะอยากให้แนะนำตัวเองสักนิดนึงครับ
ค่ะอ่าชื่อวันเพ็ญทองคุ้มนะคะ รู้จักกับบริษัทนี้ก็โดยที่ว่าได้คำแนะนำจากพี่พี่ตาที่อยู่ระยองนะคะ พอได้ฟังแผนปุ๊บ ก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ไหม ก็เลยลองตัดสินใจทำดูเพราะทำมามาเยอะเหมือนกัน
อืม
แต่ก็ใช้เวลานานที่จะได้เงินได้เงินแบบเร็วอย่างนี้อะเนาะ
อืม
ทีนี้ก็สมัครไปก็มีความมั่นใจว่ากับกับตัวกับแม่ทีมที่แนะนำมามีความมั่นใจ ทีนี้ก็สมัครไปทีนี้พอเราพอเราเรามีเราเคยทำอะไรหลาย ๆ อย่าง
อืม
แล้วก็เขาเราไม่ได้โกหกเขา
อืม
มีความเชื่อมั่นก็ไปแนะนำกับคนที่รู้จัก
อืม
เขาก็เลยตัดสินใจทันทีเลยไม่ได้คิดอะไรมากเลยกับแผนงานอของคุณกิจจานี้ค่ะ
ครับ อืม
ก็เลยได้ลูกทีมมาเยอะ
อืมครับก็คือตอนนี้มีทีมงานค่อนข้างเร็วมากเลย
ค่ะ
เห็นบอกว่าเร็วมาก แล้ววันนี้อยากให้เกิดสมมุติว่ามีใครที่กำลังดูตรงนี้อยู่
ค่ะ
นะครับ ดูพี่อยู่ อยากฝากอะไรถึงเขาว่าวันนี้มั่นใจอย่างไร แล้วก็ถ้าวันนี้อยากชวนเขามาทำกับเราเนี่ย บอกสักนิดครับว่าอย่างไรบ้าง
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ คืออย่างนี้นะคะ ถ้าวันนี้ถ้าใครได้ได้ชมอยู่ณขณะนี้ ดิฉันก็อยากจะแนะนำให้คนที่ได้ได้รับฟังในขณะนี้ว่าให้มั่นใจได้เลยว่าบริษัทนี้แล้วก็ทีมงานของคุณกิจจาและระบบนี้แผนนี้สำเร็จแน่นอน แล้วก็ทำได้ง่ายและก็เร็วอย่างที่คิดไว้ค่ะ เต็มที่ไม่เกินหกเดือนแน่นอนค่ะว่าสำเร็จมีเงินรวยกันทุกคนค่ะ
อืมนะครับ
ขอเชิญค่ะ
นี่คือความมั่นใจอีกหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ความมั่นใจนะครับ แล้วก็ทำแล้วจริง ๆนะครับ
ทำแล้วจริงๆค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะฮะแล้วเราจะไปพบกันใหม่นะครับ เราจะพาไปเรื่อยๆ ไปเจอกับผู้นำของเราครับ ยังมีอีกหลายที่ แล้ววันนี้นะครับ ผมและพี่วันเพ็ญก็คงต้องลาไปก่อนครับนะครับก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะวันนี้ผมยังอยู่กับอีกหนึ่งผู้นำนะครับ อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ แล้วก็เป็นอีกผู้หนึ่งครับที่กำลังมาแรงมากๆ แล้วก็ที่สำคัญครับ สวยและเก่งด้วยครับ ตอนนี้อยู่ข้างๆผมเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าก่อนอื่นอยากให้แนะนำตัวเองนิดนึงครับ ชื่ออะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ เฉลิมศรีวังนาคค่ะ
คุณเฉลิมศรีวังหน้า ตอนนี้ปกติแล้วเนี่ยทำอะไรอยู่ครับ
รับราชการค่ะ
รับราชการอยู่ อยากถามสักนิดนึงครับว่าวันนี้คิดยังไงถึงได้ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจกับกลุ่มของกิจจากรุ๊ปครับ
ค่ะ คิดยังไงล่ะ ข้อที่หนึ่งก็คิดอยากอยากรวยอะนะคะ ข้อที่สองก็สุขภาพแล้วกัน เพราะตอนนี้ยังไม่มีโรคสุขภาพเลยมาข้อสอง
อืม อืมครับก็คือตอนนี้สนใจเรื่องรายได้เป็นหลักนะครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ วางงานเนี่ยเป้าหมายในการทำงานตอนนี้ทำงานกันอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้เหรอคะ ฟอร์มทีมกับพี่วันเพ็ญน่ะนะคะ
ครับ
ก็ฟอร์มทีมกันไว้ แล้วก็เวลาออกแนะนำลูกค้าก็ก็ไปเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แนะนำถึงผลิตภัณฑ์แล้วก็รายได้
ครับ
ที่จะตามมา
ก็คือตอนนี้คือเราเน้นช่วยกันเป็นทีมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ ตอนนี้พอจะบอกได้ไหมครับว่าทีมในส่วนของที่ของเราเนี่ยมีมีเยอะไหมครับตอนนี้
มีเยอะก็เกือบสามสิบคนแล้วค่ะ
อ๋อ นี่คือคือเป็นกลุ่มเลยช่วยกัน
ค่ะ
ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันยังไงบ้างครับพี่
ก็ใครเอ่อทีมเรารู้จักใครก็แนะนำแล้วก็บอกเราเราก็ไปช่วยกันแนะนำ
อืม อ๋อ
present นำเสนอแผนของเรา
ครับ
สินค้าของเรา
ครับ
ค่ะ
คือไม่มีต่างคนต่างแยกกันทำว่างั้นเถอะ
ไม่มีค่ะไม่มี
วันนี้คือเราช่วยกันทั้งหมด ใครก็แล้วแต่อะไรเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
เกิดมีคนที่กำลังดูตรงนี้อยู่กำลังอยากจะตัดสินใจนะฮะ วันนี้อยากจะฝากอะไรถึงเขาด้วยสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ก็เชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ หันมาดูแลสุขภาพโดยการที่หันมามอง ที ไฟว์ Network ของเราอะนะคะ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์น้ำมันรำข้าวอะค่ะ ทานเพื่อสุขภาพ แล้วก็ที่ตามมาก็คือรายได้อะค่ะ
ครับนี่ก็คือความอีกหนึ่งความมั่นใจนะครับของเราแล้วก็อีกหนึ่งความสำเร็จนะครับของทีมงานนะฮะซึ่งวันนี้ลุยเต็มที่กับทีมงานกำแพงเพชรนะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลนี้นะครับขอบคุณนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะครับ เราจะเจอกันใหม่ เราลุยไปทุกที่ครับ ไปพบกับทีมงานของเราครับ ไปกับเราครับ ไปกับกิจจากรุ๊ปครับ